สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ มาดูบุฟเฟ่ เก้าเก้าเก้า ที่ไฮโซซูชิเรา ถือว่าเป็นบุฟเฟ่ที่ได้รับความนิยมสูงสุดชั่วโมงนี้ ราคานี้แต่กินตับห่านซูชิข้าวน้อยเติมไม่อั้นซาซิมิโฮตาเตะหลากหลาย ตามมาดูเลยครับ เดี๋ยวซาโจจะพาดูครับครับ signature ไฮไลท์จริงๆที่ซาโจจะแนะนำวันนี้นะครับ ดูแซลมอนสวยๆโฮตาเตะนะครับ ชอบสุกเบอร์มิโซ ฮามาจิทูน่า โอ้หลากหลายจริงๆครับ scallop นิวซีแลนด์แซลมอนทัสมาเนียนนะครับ มากินให้ได้มาทานให้ได้ที่เดียวไฮโซซูชิเท่านั้น นี่ก็ปลาร้าญี่ปุ่นแต่มาทานแบบไทยนะครับ อยู่ในบุฟเฟ่ต์เล็ก ๆ แบบนี้นะฮะดู นะฮะเล็กมากนะครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมนะครับ ไม่ใช่ว่าซาโจ้ชวนอย่างเดียวนะครับ ดูคุณภาพนะครับ อันนี้โกฮาดะนะฮะปลาสร้อยดองจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เนี่ยฮะ scallop นิวซีแลนด์นะครับ fatty แซลมอน โอ้โห โฮตาเตะทูน่าสั่งไม่หยุดแล้วครับ ลูกค้าสั่งไม่หยุดแล้วครับ แบบนี้แหละครับ ดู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 นี่ครับ ทั้งคู่กับซูชิตับห่านปลาไหล โอ้โห ไปให้ได้นะครับไฮโซซูชิที่เดียวนะครับ เป็นบุฟเฟ่ข้าวน้อยที่สุดในประเทศไทยเจ้าแรกที่กล้าขายแบบนี้ ต้องลองด้วยตัวคุณเองนะครับ สุดยอดแห่งการกินนะครับ นี่แหละครับ ตับห่านปลาไหลแซลมอน ทูน่าอิกุระ
ระวังนะครับระวังนะครับ